สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนมาชมนะครับป่าปลูก ยามเย็นนะครับผมนะ กับนาข้าวกำลังเขียวเลยเนาะนะครับผมนะ พาเพื่อนๆมาชมนะครับผมไม่ได้มานานนะครับผมนะ นะครับข้าวเริ่มงามกันเลยเนาะ เพิ่งปลูกใหม่นะครับผมนะ แต่มันไม่ค่อย โตเต็มที่เท่าไหร่นะครับมันจะ ขาดหายเป็นบางช่วงนะครับผมนะ ทั้งสองด้านเลยเนาะนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับแดดกำลัง จะ พระอาทิตย์จะตกดินเลยนะครับผม มาฟังเสียงนกเอี้ยงนะครับ เตรียมตัวเข้ารังกันเนาะนะครับ ฝูงใหญ่เลยครับฝูงนี้ ดูนะครับเยอะเลยนะครับผมนะ สนุกสนานกันเลยนะครับก่อนจะเข้ารังเนาะ พาเพื่อนๆมาชมนะครับผมนะ ทุ่งนายามเย็นแล้วก็ป่าปลูกนะครับ มาถ่ายเพื่อนชมเนาะ นะครับ ต้นไม้งามๆกันเลยนะครับผม น่าจะตัด ได้เยอะนะครับผมนับแรงหน้าเนาะ ให้เลยหน้าหนาวไปก่อนนะครับผมนะ ปีที่แล้วตัดไป เยอะเลยนะครับผมนะ นะครับ น้ำกัดเซาะเนาะ เขาเอา ลูกรังนะครับมาใส่ มาปิดช่องนะครับผมนะ แสดงว่าช่องที่แล้วน้ำท่วมเนาะ ไม่ได้มานะครับผมนะ ดูนะครับต้นไม้ใหญ่ๆนะครับผมนะ อันนี้ต้นอะไรเนาะ น่าจะเป็นต้นหลังนะครับผมนะดูนะครับ ต้นใหญ่เลยนะครับผม ปีหน้าได้ตัดแน่นอนครับผมนะครับสองสามต้นนี้เนาะ บรรยากาศยามเย็นนะครับผมนะครับ กับฝูงนกเอี้ยงนะครับ เ เสียงรถไถนะครับไม่แน่ใจว่านาหรืออาเนาะ ครับขี่ไกลๆนู่นนะครับผมครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม พาเพื่อนมาชมนะครับป่าปลูกนะครับแล้วก็ทุ่งนา งามๆนะครับก็เพิ่งเริ่มโตเนาะนานี้นะครับผมนะ สงสัย จะกลับกันแล้วนะครับมาหว่านปุ๋ยกันเนาะ เลยมาถ่ายเพื่อนเพื่อนชมนะครับผมนะ ป่าปลูกนี่ก็เป็นพื้นที่ ส่วนตัวเนาะ รัฐบาลเขา แค่ดูแลเฉยๆครับว่า ตัดไม้ ของหลวงไหมนะครับ เวลาจะตัดก็ต้องไปแจ้งเนาะว่า จะมีการตัดไม้ขน ไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับผมนะ ตัดโดยพลการก็ไม่ได้เนาะนะครับผมนะ มีปลาเด้อนะครับในหนองน้ำเห็นไหมครับ เป็นปลาเล็กปลาน้อยนะครับผมนะ บรรยากาศยามเย็นนะครับท้องไร่ท้องนาเนาะนะครับผมนะ เงียบเหงาก็เลยทีเดียวนะครับผมนะ <coughs> ตอนนี้แดดกำลังออกนะครับเลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวฝนตกนะครับผมตกแน่นอนครับอากาศแบบนี้ <laughs> ต้นไม้งามๆเลยนะครับป่าปลูกนะครับผมนะ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ นกเอี้ยงก็ส่งเสียงร้องกันไม่ไหวแล้วนะครับผมนะ ฝั่งด้านนี้ก็ข้าวเริ่มแก่ เริ่มเหลืองนะครับผมนะได้เกือบได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะเดี๋ยวนะครับมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมครับ ดูนะครับ ทางทุ่งเลยนะครับถึง โรงงาน โซลาร์เซลล์นู่นเลยครับโรงงานเนาะเป็นบริษัทนะครับ นะครับข้าวเริ่มเหลืองกันเลยนะครับผม ทุกคนก็เริ่มกลับจาก ทำงานกันเนาะ เริ่มเข้าบ้านนะครับผมเนาะ <coughs> พาเพื่อนมาชมเนาะบรรยากาศท้องทุ่งยามเย็นนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมของผมนะ พาเพื่อนๆมาชมถ้ำปลาปลูกกับนาข้าวเนาะ กำลังจะโตกับกำลังจะแก่นะครับ สองฝั่งถนนนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมครับ สวัสดีครับ